เปิดศึกการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี กลุ่มตรีเพชรโดยบริษัทตรีเพชร Isuzu เซลส์จำกัด ร่วมกับ Far East United Motorsport ผู้จัดการแข่งขันและผู้สนับสนุนอื่นๆอีกมากมาย ได้จัดทัพ Isuzu D-Max 1.9 และ 3.0 DDI Blue Power รวม 42 คัน ร่วมท้าประลองความเร็วในการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ Isuzu One Make Race 2022 ซึ่งเป็นการต่อเนื่องปีที่ 13 ชิงรางวัลถ้วยพระราชทาน จากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถพร้อมรถปิกอัพ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power ประเดิมสนามแรกวันที่ 26-27 มีนาคมนี้ ณ สนามพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดชลบุรี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการและมิสเตอร์ทาเคชิคาซาฮาระรองกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชร Isuzu เซลส์จำกัดก็อยากเรียนถามท่านประธานฮาตะนะคะว่า ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วคะที่ Isuzu จัด One Make Race
Isuzu ワンメイクレースは、すでに12回、12年開催しておりまして、今年は13年目になります。
ค่ะท่านประธานฮาตะตอบว่านะคะ Isuzu One Make Race จัดขึ้นมาทั้งหมด 12 ปีแล้ว ปีนี้เป็นปีที่ 13 ค่ะ ไม่ทราบว่าการแข่งขันทั้งหมดมีกี่รอบและกี่สนามคะ
はい。今年はですね、3つのサーキットで6回のレースを予定しております。そのうち4回がチョンブリ、それとあと1回がブリラム、残りの1回がペブリーで予定をしております。
ค่ะ การแข่งขัน Isuzu One Make Race 2022 มีทั้งหมด 6 รอบนะคะ จัดขึ้นที่ 3 สนามด้วยกัน 4 รอบจะจัดขึ้นที่พัทยาพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดชลบุรีนะคะ อีก 1 รอบที่บุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์และอีก 1 รอบที่แก่งกระจานเซอร์กิตจังหวัดเพชรบุรีค่ะ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านประธานฮาตะ แล้วก็คุณคาซาร่ามากนะคะสำหรับการแข่งขันดีๆในยุคโควิดนี้ นั่นคือ Isuzu One Make Race 2022 ขอเชิญท่านผู้ชมติดตามการแข่งขันทั้ง 6 รอบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แน่นอนครับ รถ Safety Car นั้นจะนำขบวนรถแข่งเข้าสู่สนามแข่งในทุกรุ่น ซึ่งจะนำไปอวดโฉมเป็นครั้งแรกในงาน Bangkok International Motor Show 2022 เพื่อตอกย้ำภาพลักษณ์รถปิกอัพ Isuzu D-Max ในฐานะรถแข่งที่เต็มไปด้วยสมรรถนะในด้านของความแรง ตลอดจนมาตรฐานความปลอดภัยที่ได้รับการยอมรับจากนักแข่งมืออาชีพ และมือสมัครเล่นในวงการมอเตอร์สปอร์ตเมืองไทย อย่าพลาดความมันนี้ ติดตามข้อมูลการแข่งขันได้ที่ www.isuzu-tis.com และ www.facebook.com/allnewisuzudmax